ถึงตัวเมืองประจวบแล้วนะคะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นชุมพรเนาะ ถึงแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็เข้าตัวเมืองแล้ว เข้าตัวเมืองแล้วเลี้ยวซ้าย สวัสดีเมืองประจวบค่ะ นี่มีรูปกินรีด้วยนะคะ สวยไหม และตอนนี้เราก็ถึงบ้านที่ประจวบแล้วนะคะ ถึงบ้านที่ประจวบแล้ว ต้นอะไรเอ่ย ไปดูกัน แอบดกนะเนี่ย ลูกกำลังน่ากินเลยนะคะ กินกับพริกเกลืออร่อยมาก โอ้ยแต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลย และนี่ก็คือต้นไม้อีกส่วนหนึ่งที่เราเตรียมเอาไว้ที่บ้านที่ประจวบนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราสั่งเมล็ดของเขามา แล้วก็ทดลองเพาะเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วน EP หน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ